สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V.2 นะครับผมก็วันนี้มาอยู่กันในเกม
ตัวเริ่มต้นกับตัวนี้ไหน ดีกว่า
Five M นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราจะมารับงานรถบรรทุกในประเทศลูซูคอมมูนิตี้นั่นเองนะครับ Luxu city คอมมูนิตี้นั่นเอง นะครับผม เดี๋ยวเรามารับงานกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะมีทีมอยู่ประมาณสามคนนะครับวันนี้ ก็อยากจะเล่นมาเล่นกันได้นะครับ ดูงานก่อนว่างานมีระยะเท่าไหร่บ้าง น้อย รับเลยรับเลยไหม รับเลยไหมรับเลยไหม
ไอตัวนี้มันติดปากต่างไหม
ได้เลยอ่ะ
ไอบิ๊กนี่เนี่ยเดี๋ยวผมกลับตึงมันติดปากต่าง
อ๋อเดี๋ยวไปตามผมกันได้มา เรามาดูกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไงเขาบอกว่า อ่าหางนี้ มันออกไม่ได้ มันติด แล้วก็อ้อมดีครับ <laughs> ต้องติดแล้วก็อ้อมแค่นั้นเอง <laughs> อ๋อติดตรงนี้ใช่ไหม ติดตรงนี้ใช่ไหม ไปทางนู้นกันไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนึง ถ้ามันติดเราก็มาทางนี้ดิ มันก็มีทางหนึ่งนี่หว่า นี่ แค่นี้ก็ไม่ติดแล้วใช่ไหม เออทางมีตั้งเยอะตั้งแยะ นะครับ มาเล่นกันได้นะครับ เป็นประเทศที่ตอนนี้เปิดมาได้ประมาณสองเดือนนิดๆนะครับ ก็เขาเพิ่งรีซีซั่นไป มาเล่นกันได้ ตอนนี้คนออนอยู่ที่เท่าไหร่วะ อ่า ออนไลน์หนึ่งร้อยสิบแปดคนนะครับ ไม่เยอะ ประเทศไม่หน่วงนะฮะ คนเล่นประมาณนี้โอเคเลย มีงานรถบรรทุกให้คุณได้เล่น นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมันด้วยแล้วกันนะครับ ให้ช่อง MPN Gamer V.2 นะครับผม วันนี้เรามาเจอบุคคลคนหนึ่ง คันสีชมพูด้านหลังผมนี่ก็คือเป็นคนใต้เหมือนกันนะฮะ เป็น แบบ ผมก็อยากจะเจอสาย gaming ที่เป็นคนใต้เนี่ยเยอะมาก นะฮะ อยากได้มากเลยคนที่แบบ เป็นคนใต้ๆอ่ะ นั่นแหละ ต้องระวังนะครับ เพราะว่าพวกมัน พวกมันค่อนข้างใหญ่ หางค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว โอ้โหดูดิ ไม่ใหญ่ได้ไงนะ นิดเดียวคือขอบสะพานแล้ว ติดคุกข้อหา แล้วดังบังเอิญผู้ต้องหามามาชวนคุยด้วยดิ ตัวอียาวเลยทีนี้ เสียดายนะมอดผมมาเล่นไม่ได้แหละ อุ้ยวาเลนไทน์นี่ ตามธีมซะด้วย ก็ คลิปนี้น่าจะ on air ในช่วง หลังวาเลนไทน์แล้วแหละ นะครับ วันนี้อัดวันที่สิบสามแล้ว พรุ่งนี้ก็วาเลนไทน์แล้ว ขอสุขสันต์วันแห่งความรักด้วยแล้วกันนะครับ เออ ไหนๆก็ผ่านมาแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย เอาพวงหลุดอีก เอาไงล่ะทีนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ชิบหายแล้ว นาน ไอ้สัสนิดเดียวแล้ว โอ้ยกูจะบ้า อ่ะอ่ะอ่ะพองหลุดนะ ว่ากูจะบ้า ไปใส่น้ำมันก่อนดีกว่า เด็กโอ้โห เบรกยังเอา เอาไปทิ้งอ่ะ เออทุกไม้ดีกว่าไป ไปงานนี้เราจะไม่พลาด ห้าพันกว่าบาท งานนี้เราจะไม่พลาด ขับมุมมองภายในดีกว่าผมผมชินแบบนี้ไงผมชินมุมมองภายในไง เอาจริง เพราะว่าเวลาเล่นเกมอ่ะมันจะ ภายในทุกเกมไง ไม่ว่าจะเป็นเกมขับรถเกมอะไรแบบเนี้ย คือมันภายในทุกเกมแล้วมาเล่นเกมนี้มันต้องแบบมุมมองภายนอกแล้วมันเป็นบุคคลที่สามไง มันจะไม่ค่อยชิน และประเด็นคือรถนี้มันสูงด้วยไง เล่น อี ที เอส ยังไม่สูงขนาดนี้เป็นเพราะว่าเราขับพวงมาลัยมากเกินไปหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ใจ โอเคก็สองกิโลนะครับงานนี้ สองพัน บาท เรามาดูกันว่าจะรอดหรือร่วงอีก ตอนนี้มากันสามคันแล้ว นี่มีหัวใจด้วยครับหัวใจลอยฟ้านั่น อีกคันนึงไปไหนอะ
ไม่ไม่รู้พี่
เอ้าตามมาหรือเปล่าเนี่ย อย่าบอกว่าพ่วงหลุดนะ โอ้ยสามห้าทุ่มเลยวะ โอเคงานนี้เสร็จเลยแล้วก็ไปนอนกันดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ฝากประเทศ Luxu city คอมมูนิตี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ทำไมกระตุกจังอะตรงเนี้ย เร็วดิ เอาเรื่องว่ะ จะทดลองฝีมือใช่ไหมเนี่ย ว้าย ยากชิบหายเลย
ผมเคยมาตรงนี้แล้วพี่ผมล้มเลิกความตั้งใจไปแล้ว
ใช่เหรอลองดูลองดู เฮ้ยอย่านะ อย่าบอกว่าอีกคันหนึ่งคว่ำนะ งานของเราส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับของเราภารกิจสำเร็จนะครับแต่อีกสองคนไม่รู้นี่คนหนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อย อีกคนหนึ่งไปไหน กลับซื้อไว้ตั้งหลายวันละ โอเค ถึงที่รับงานเรียบร้อย สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ